Mari-P Channel
นิยายเรื่องนี้มีเนื้อหาดราม่าน้ำตาแตก ถ้าใครไม่ไหวสามารถปิดได้ แต่ถ้าใครยังไหวอยู่ ไปด้วยกันนะคะ รสรักปีศาจตอนที่สามสิบหก ก่อนแต่งงาน ด้านซี ตำรวจจับลูกน้องของเสี่ยโป้ได้ในวันต่อมา แต่ทำยังไงมันก็สาวไปไม่ถึงนายของมัน บีน่าถูกส่งไปดูแลที่โรงพยาบาล ถ้าอาการเธอดีขึ้น เธอจะต้องมาให้ปากคำกับตำรวจ ถ้าเธอยอมให้ความร่วมมือ เราอาจจะเอาผิดเสี่ยโป้ได้ เพราะตอนนี้มีแค่คำพูดจากเธอเท่านั้นที่เป็นหลักฐานได้ วันนี้เราไปเยี่ยมบีน่าที่โรงพยาบาล เธอดูดีขึ้นเยอะ เพียงแต่เหม่อลอยอยู่ตลอดเวลา ไง เป็นยังไงบ้าง ก็ดี เธอตอบออกมาสั้นๆ เธอไม่มองหน้าฉันด้วยซ้ำ เราต้องให้เวลาพี่เขาหน่อยนะ พอเดินเข้ามาวางมือบนบ่าของฉันเบาๆ มีอะไรที่หนูพอจะช่วยได้บอกนะคะ ฉันหันไปคุยกับพ่อที่อยู่ไม่ไกล มันเป็นความโง่ของฉันเอง โง่ที่หลงความหรูหรา ถ้าคืนนั้น ฉันนอนที่โรงแรมโทรมๆนั่น ป่านนี้ ทุกอย่าง มันก็จะไม่เกิดขึ้น เธอเอามือขึ้นมาปิดหน้าตัวเองและร้องไห้ออกมา ฉันหันไปมองพี่นนท์ที่ยืนดูอยู่เงียบๆ พี่แกเขาขอไปต่างประเทศ เพื่อเริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วพ่อก็ตอบตกลงไปแล้ว ฉันอยากให้เธอผ่านเรื่องราวร้ายๆได้อย่างรวดเร็ว ขอบใจนะที่เธอยอมช่วย อย่าหวังจะให้ฉันพูดอะไรมากกว่านี้เลย นี่คงจะเป็นคำขอบคุณที่จริงใจที่สุดที่ออกจากปากเธอ สรรพนามที่ใช้เรียกฉันมันเปลี่ยนไป หลังจากนั้นไม่นาน บีน่ายอมให้ปากคำกับตำรวจ พร้อมตรวจพบสารคัดหลั่งของเสี่ยโป้ แม้จะเพียงน้อยนิด แต่ก็ทำให้สามารถเอาผิดเสี่ยโป้ได้ ทำให้ตำรวจบุกจับเสี่ยโป้ที่โกดังแถวชายแดน มีการต่อสู้ระหว่างตำรวจและเสี่ยโป้จนเกิดการวิสามัญผู้ต้องหา หญิงสาวมากมายถูกช่วยออกมา จนเกิดเป็นข่าวใหญ่ในช่วงระยะหนึ่ง หลังจากเรื่องของเสี่ยโป้ พี่น้ำตอบตกลงแต่งงานกับคุณภู งานแต่งถูกจัดอย่างใหญ่โตในโรงแรมชื่อดังของเชียงใหม่ แขกมากมายเข้ามาร่วมงานกันเพียบ คุณปู่ที่วันนี้ลุกขึ้นมาแต่งหล่อเพื่อไปงานแต่งของหลานสาว เมื่อเราเดินเข้ามาในงาน ผู้คนมากมายต่างเข้ามาทักทายคุณปู่กับพี่นนท์ไม่ขาดสาย เพิ่งรู้ว่าคุณปู่จริงๆแล้ว มีคนรู้จักและนับถือมากมายขนาดนี้ งานดำเนินต่อไปจนถึงการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาว บรรดาเพื่อนเจ้าสาวหลายๆคน ออกมาแย่งชิงดอกไม้กันอย่างเอาเป็นเอาตาย ไม่ออกไปเยี่ยมกับเขาเหรอ พี่นนท์หันมาถามฉันที่ยืนอยู่ข้างๆ ไม่ค่ะ ฉันมีทุกอย่างที่อยากได้ครบแล้ว หลังจากการโยนช่อดอกไม้ของเจ้าสาวยายก็ส่งบ่าวสาวเข้าหอตามฤกษ์ที่ได้กำหนดไว้ หลังจากส่งพี่น้ำเข้าหอ พี่นนท์ก็ดูเงียบๆไป เขาไม่พูดอะไรจนมาถึงไร่ รถของเราตามรถตู้ของคุณปู่มาติดๆ รถจอดที่บ้านหลังเล็ก ฝนปรอยๆค่อยๆลงเม็ดน้อยๆ ปล่อยลงมาจนรู้สึกหนาว พี่นนท์ถอดเสื้อสูทออกมาบังฝนให้ฉันเพื่อวิ่งเข้าบ้านไปพร้อมๆกัน เอออยู่ๆก็ตกเฉยเลย ยอมพูดแล้วเหรอคะ รู้ไหมคะ พี่ไม่เหมาะกับหน้าซึมๆแบบนี้หรอกนะ ฉันใช้มือทั้งสองข้างแนบแก้มทั้งสองข้างเอาไว้ นั่นสินะ แค่รู้สึกแปลกๆที่คิดว่าพี่น้ำจะไม่อยู่ที่นี่แล้ว <laughs> ค่ะ ฉันเข้าใจ คงจะรู้สึกเหงาสินะ ก็อยู่ด้วยกันมาตลอด อยู่ดีๆวันหนึ่งก็ต้องห่างกัน คืนนี้นอนนี่นะ ขอกอดหน่อย เฮ้ย ค่ะ เพราะคนขี้เหงา อดีตที่ผ่านมาไม่มีทางที่จะย้อนกลับไปแก้ไข เราทำได้เพียงทำปัจจุบันให้มันดีขึ้นเท่านั้น จากเด็กคนหนึ่งที่คิดว่าตัวเองไม่เด็ก พอได้มาเจออะไรมากมาย ถึงได้รู้ว่าตัวเองเด็กแค่ไหน ฉันไม่ได้ต้องการคนที่จะเป็นผู้นำ แต่ฉันต้องการคนที่จะเดินไปด้วยกันในทุกๆวัน ฉันไม่ได้ต้องการคนที่ดีพอ เพราะตอนนี้ฉันเจอคนที่พอดีแล้ว หนึ่งเดือนต่อมา ฉันเก็บสตรอเบอรี่ใส่ตะกร้าที่มีพี่นนท์เป็นคนถือ เป็นการเก็บสตรอเบอรี่ที่ไม่ได้ลงตะกร้าเอาซะเลย เข้าปากคนเก็บเสียมากกว่า พี่นนท์ จ๋า ช่วงนี้ทำตัวน่ารักขึ้นทุกวัน จ๊ะจ๋าบ้าง คะขาบ้าง ไม่เข้ากับหน้าเอาซะเลย ฉันรักนะคะ คนตรงหน้าวางตะกร้าสตรอเบอรี่ลงช้าๆ แล้วเดินเข้ามาใกล้ฉัน รู้ไหมว่าทำตัวน่ารักแล้วจะโดนอะไร โดนอะไรคะ ฉันส่งยิ้มให้คนข้างหน้าที่ตอนนี้กำลังสบสายตาฉันไม่วางตา ริมฝีปากของเขาค่อยๆประกบริมฝีปากของฉันอย่างแผ่วเบา ฝ่ามือใหญ่ๆถูกยกขึ้นมาประคองใบหน้าของฉันเอาไว้ พี่ก็รักเธอ ฉันกอดเอวของคนตรงหน้าไว้หลวมๆ แต่โดนคนตรงหน้ากระชับให้แน่นขึ้น แต่งงานกัน พี่อยากเป็นเจ้าของเธออย่างสมบูรณ์แบบสักที พี่นนท์พูดพร้อมกับหอมหัวของฉันเบาๆ นึกว่าการขอแต่งงานจะมีแบบคุกเข่า ดอกไม้ช่อใหญ่ หรืออะไรที่มันหวือหวากว่านี้ เอ้ย แค่นี้ก็ขอต่อหน้าคนทั้งไร่แล้วนะ คำพูดของพี่นนท์ทำเอาฉันมองไปรอบๆ ฉันลืมไปเลยว่าเรากำลังทำงานกันอยู่ คนในไร่ที่อยู่ตรงนั้นต่างส่งเสียงเชียร์ แต่งเลยแต่งเลย เสียงเชียร์ดังไม่หยุด ฉันเลยต้องหันมามองหน้าพี่นนท์ที่กำลังยืนเพื่อรอคำตอบ จะต้องรอทำไมอ่ะ ก็ต้องแต่งอยู่แล้ว ยังไงก็ต้องแต่งอยู่แล้วไม่เห็นจะต้องขอเลย ฉันตอบแบบอายๆ ก็ไม่อยากเร่งรัด แต่ก็อยากให้รู้ว่าพี่รีบ รีบอะไรคะ ปั๊มเหลนให้ปู่ไง สายตากวนๆมองมาที่ฉัน ทำให้ฉันต้องตีที่แขนของเขาอย่างแรง สัญญาไหมคะ ว่าจะน่ารักกับฉันแบบนี้ตลอดไปเลย ฉันเอามือขึ้นมาแนบแก้มของพี่นนท์เอาไว้ทั้งสองข้าง ให้ทุกคนที่นี่เป็นพยานเลยว่าพี่จะรักเธอแบบนี้ทุกวัน อ้อมกอดที่ยังคงไม่คลายมาทำให้ฉันสัมผัสได้ถึงแรงสั่นสะเทือนที่อยู่ในอกข้างซ้ายได้เป็นอย่างดี <laughs> ถ้างั้น ก็ตกลงค่ะ เสียงกรี๊ดเสียงเชียร์ของคนในไร่ดังขึ้นสนั่นหวั่นไหว ไอ้จ้อย พี่นนท์ตะโกนหาคนงานคนสนิท อ้ายจะนาย ทำแทนเมียกูที พี่นนท์ส่งตะกร้าสตรอเบอรี่ให้จ้อย แล้วเดินจูงมือฉันไปเรื่อยๆ ดูก็รู้แล้วว่าตอนนี้เขาเขินแค่ไหน ดูจากใบหูที่แดงกล่ำ เราเดินผ่านทางที่มีต้นพญาเสือโคร่งขึ้นเต็มสองข้างทาง ดอกสีชมพูบานสะพรั่งเต็มต้นไปหมด ดูสวยจนไม่อาจจะละสายตา ฉันเลือกที่จะทำลายความเงียบลงก่อน ด้วยการหยุดที่จะก้าวขาต่อ ร่างของคนตัวใหญ่ตอนนี้หยุดหันมามอง เดินอีกนิดนึงเราจะหลุดออกไปดาวอังคารแล้วนะคะ อุตส่าห์พาออกมา เพราะอยากมีเวลากับเธอสองคน แต่พอเอาเข้าจริง ก็เขินจนพูดอะไรไม่ออกใช่ไหมคะ ฉันแซวคนที่ตอนนี้หน้าแดงจะไปถึงหูเลย ฉันขยับเข้าไปหาพี่นนท์ช้าๆ ฉันอยากแต่งงานที่ไร่ แขกไม่ต้องเยอะ มีแค่คนที่สนิทสนิท ตกเย็นก็มีงานเลี้ยงเล็กๆ พี่ว่าดีไหมคะ ฉันยังขยับเข้าไปใกล้เขาอีกเพื่อที่จะแกล้งคนที่ตอนนี้เขินจนแข็งไปหมดแล้ว เอออืมเออดีจ้ะ พี่นนท์เริ่มถอยหลังหนีฉันที่พยายามจะเข้าไปใกล้ ยิ่งดูก็ยิ่งน่ารักจนฉันต้องแอบยิ้มในใจ แค่คุยเรื่องแต่งงานยังเขินขนาดนี้ จะเข้าหอไหวเหรอคะ ฉันยิ้มยั่วคนตรงหน้า ขี้แก้งั้นเหรอ คิ้วที่ยกสูงขึ้น รอยยิ้มเจ้าเล่ห์ที่มุมปากทำให้ฉันรู้ว่าเขากำลังจะเอาคืน ถ้าเธอไม่มั่นใจคืนนี้เรามาซ้อมเข้าหอกันก่อนไหมล่ะ เสียงกระซิบเบาๆที่ทำเอาฉันต้องขนลุกซู่ ของแบบนี้ใครเขาซ้อมกัน ไม่รู้ดิ พี่โดนเมียบ่นไม่ค่อยทำการบ้าน ก็ไม่ค่อยทำจริงๆนี่คะ ที่ไม่ทำ เพราะยังเกรงใจสถานะแฟนของเธออยู่ คนตรงหน้าใช้นิ้วม้วนปลายผมของฉันเบาๆ ทำบ้างก็ได้ ฉันบ่นอุบอิบออกมาคนเดียว อะไรนะพี่ได้ยินไม่ชัด พี่นนท์ยิ้มออกมาที่มุมปากอย่างเจ้าเล่ห์ ก็ไม่ชอบทำการบ้านจริงๆนี่ ครั้งสุดท้ายก็น่าจะตอนที่ไปซื้อเตียงใหม่ มันก็ผ่านมาเป็นเดือนแล้วนะ หรือฉันจะไม่เด็ดเขาถึงไม่ค่อยทำ มีเพียงแค่จูบเท่านั้นที่ทำบ่อยขึ้น แต่แค่จูบเบาๆ หรือเขาอาจจะไม่ค่อยชอบทำเรื่องแบบนี้ก็ได้ พี่จะไม่แตะต้องตัวเธอเลยจนกว่าจะเข้าหอ พี่นนท์พูดเบาๆที่ข้างหูก่อนจะเดินออกไปช้าๆ พี่กะจะให้ฉันเฉาตายเลยหรือไงอ่ะ หลายวันต่อมา พี่นนท์สั่งรื้อเรือนเล็กทำใหม่ทั้งหมดเพื่อให้เหมาะกับการที่เราจะอยู่ได้สองคน ส่วนห้องของพี่น้ำถูกเปลี่ยนเป็นห้องนอนเด็กที่ทาสีสันสดใสทำให้เราทั้งสองคนต้องย้ายเข้ามาอยู่ในบ้านของคุณปู่กันสักพักจนกว่าบ้านจะเสร็จ บ้านจะเสร็จเมื่อไหร่เจ้าชานนท์ น่าจะทันวันแต่งอยู่ครับ คุณปู่หยิบกล่องใบเล็กๆส่งให้พี่นนท์ช้าๆ มันเป็นของย่าแก ส่งต่อให้พ่อแก ทีนี้ก็ถึงคราวที่ปู่จะส่งต่อให้แกแล้ว พี่นนท์รับกล่องจากคุณปู่แล้วค่อยๆเปิดออกเป็นแหวนที่มีเพชรเม็ดโตอยู่ตรงกลางมันสวยมากคงต้องราคาแพงมากแน่ๆ หนูคงจะรับไว้ไม่ได้มันต้องแพงมากแน่ๆเลยค่ะ หนูจะให้งานแต่งงานหลานชายของปู่ เจ้าสาวใส่แหวนเม็ดเท่าขี้ตาแมวหรือ คล้ายขี้หน้าเขาตายเลย ฉันหันไปมองหน้าพี่นนท์ให้ช่วยพูดอะไรหน่อยแต่ดูเหมือนจะไม่เป็นผลพี่นนท์อยู่ข้างคุณปู่แบบเห็นได้ชัดฉันเลยต้องยอมโอนอ่อนตามผู้ใหญ่แต่งานแต่งเล็กๆมันไม่มีจริงเพราะการงานแต่งงานพิมพ์ออกมาหลักสองร้อยกว่าใบไหนจะต้องส่งให้ลูกค้าคู่ค้าคนใหญ่คนโตในจังหวัดไหนจะต้องส่งให้ญาติฝ่ายฉันฝ่ายพี่นนท์ไหนจะต้องส่งให้คนในตลาดอีกรวมๆแล้วก็หลักสองร้อยอยู่ดี งานแต่งงานครั้งที่แล้วฝั่งฉันต้องวิ่งวุ่นทำทุกอย่างอยู่ฝ่ายเดียวทั้งชุดทั้งแหวนทั้งการ์ด แต่ครั้งนี้มันกลับเป็นพี่นนท์ที่ต้องแทรกเวลางานทุกๆอย่างทำทุกๆอย่างคนเดียวบ้านก็ต้องดูให้เสร็จให้ทันงานก็ต้องเตรียม เหนื่อยไหมคะซุปเปอร์แมน มาค่ะมาเพิ่มพลังหน่อย ฉันพยายามจะกอดคนตรงหน้าแต่เขากลับหันหลังออกพี่จะไม่แตะต้องตัวเธอจนกว่าจะเข้าหอยังไงล่ะคะ สรุปแล้วเอาจริงดินี่เรากำลังเล่นเกมกันใช่ไหมหรือโกรธที่เราว่าเขาไม่ทำการบ้านเขาอาจจะไม่ชอบที่เราไปเร่งรัดเขาแบบนั้น เขาอาจจะไม่แตะต้องตัวฉันแต่ไม่ได้บอกว่าฉันจะแตะเขาไม่ได้นี่อืม แย่ละกลายเป็นฉันที่หยุดคิดเรื่องนี้ไม่ได้เลย ยิ่งใกล้วันแต่งงานทำไมฉันรู้สึกว่าแฟนขี้อ่อยจังชอบเอาหน้ามาใกล้บ้างละถอดเสื้อโชว์บ้างละบางวันอยู่บ้านก็ใส่แค่เสื้อกล้ามบางๆบ้างละเอ๊ะเดี๋ยวสินี่มันไม่ปกติแกต่างหากที่กำลังงุ่นง่านนะซิกแพคที่เรียงตัวสวยมันยากเกินกว่าที่ฉันจะละสายตาบางทีก็มีแอบลูบบ้างเวลาที่เขาเผลอพยายามทำเนียนเพื่อไม่ให้เขารู้ตัวเขาจะรู้ไหมว่าตัวเองขี้อ่อยขนาดไหนเนี่ย พี่นนท์คะบ้านก็เสร็จแล้วคืนนี้ซีนอนนี่นะ ไปนอนบ้านคุณปู่ค่ะพี่จะเดินไปส่ง รอยยิ้มเจ้าเล่ห์แบบนี้คืออะไรอะนะคะพรุ่งนี้เราต้องไปทำบุญเราจะได้ตื่นพร้อมกันไงล่ะคะ ฉันไม่ยอมแพ้ที่จะอ้อนคนตรงหน้าด้วยการกระโดดขึ้นไปนั่งบนตัก ไปค่ะใส่รองเท้าพี่จะไปส่ง เใจแข็งชิบเป๋งเลย ฉันเลยต้องจำใจใส่รองเท้า และเดินกลับไปบ้านคุณปู่พร้อมเขา ซี พี่เปลี่ยนใจแล้วเหรอคะ เปล่าแค่จะบอกว่าฝันดีนะ เฮ้ย โดนแกล้งเข้าซะแล้วอ่ะ พี่จะเป็นแบบนี้อีกนานแค่ไหนอ่ะ โปรดติดตามตอนต่อไป ตอนหน้าจบแล้วนะคะ เราจะต่อกันด้วยเรื่อง Soulmate ยังไงก็ฝากคุณผู้ฟังติดตามกันด้วยนะ อย่าลืมติดตามกันจนถึงตอนจบด้วยนะคะ สุดท้ายนี้แล้วถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe และกดกระดิ่งติ๊งๆเพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ